วิดีโอนี้จะแสดงการ ย้ายไฟล์และ การเปลี่ยนชื่อไฟล์ การย้ายไฟล์ก็เหมือนกับการคัดลอก เพียงแต่ว่าเมื่อคัดลอกไปแล้วจะเป็นการลบไฟล์ต้นฉบับด้วย อย่างเช่น เราต้องการคัดลอกไฟล์นี้ไปยังหน้าต่างด้านขวา เราก็ จะลากแล้วก็ไปปล่อย ก็จะมีไฟล์ทั้งสองด้าน แต่การย้าย ให้เราเลือกไฟล์ที่เราต้องการจากนั้นกดปุ่ม F6 บน คีย์บอร์ดหรือ ปุ่มด้านล่าง F6 เปลี่ยนย้าย จากนั้นคลิกปุ่มตกลง ก็จะเป็นการย้ายไฟล์จากหน้าต่างด้านซ้ายไปยังหน้าต่างด้านขวา อีกวิธีหนึ่งในการ ย้ายไฟล์ ก็คือการ ลาก เหมือนกับการคัดลอกลากมาวางอีกยังหน้าต่างหนึ่งแต่ว่าเรายังไม่ต้องวางคือยังไม่ต้องปล่อยเมาส์จากนั้นให้กดปุ่มชิป ที่เมาส์จะมีเครื่องหมายลบ จากนั้นเราปล่อยเมาส์และ ปล่อยปุ่มชิป คลิกปุ่มตกลง ก็จะเป็นการย้ายอีกเหมือนกัน การย้ายไฟล์อีกรูปแบบหนึ่งนั่นก็คือการลาก ไฟล์ไปยังหน้าต่างอีกหน้าต่างหนึ่งแต่ยังไม่ต้องปล่อยเมาส์ จากนั้นให้ คลิก เมาส์ขวาอีกครั้งจากนั้นให้ปล่อยเมาส์ด้านซ้าย และปล่อยเมาส์ด้านขวา จากนั้นคลิกปุ่มตกลง ในการเปลี่ยนชื่อไฟล์นั้น ให้เรา เลือกไฟล์ที่เราต้องการเปลี่ยนจากนั้น กดปุ่มชิปค้างไว้และกดปุ่ม F6 จะเข้าสู่การแก้ไขชื่อไฟล์จากนั้น ตั้งชื่อไฟล์ใหม่ที่เราต้องการ เมื่อตั้งชื่อใหม่เสร็จแล้วให้กดปุ่ม Enter เพียงเท่านี้เราก็ได้ไฟล์ใหม่แล้ว